mombie
ความเครียดแต่ละสายค่ะอาจารย์คะมาดูสไลด์ตะกี้ถัดไปกันนะคะ
อืมใช่ค่ะดี อันนี้เลยเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าคิดไปเลยคิดไปล่วงหน้าลูกจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กังวลเกี่ยวกับลูกตลอดเวลา
อืม อ่า ค่ะ
กังวลต่อ
นะคะบางคนกังวลตั้งแต่ท้องเลย
อืม
จนคลอดแล้วก็หลังคลอดเนาะหลังคลอดนี่ก็เป็นอะไรที่ยาวเพราะการเลี้ยงลูกมันเป็นงานที่ไม่จบงานตลอดชีวิต
อ่า
ถูกไหมคะคุณกันเนาะโอ้โห
ครับถูกต้อง
ตอนท้องเราก็กลัวลูกจะปกติไหมเนาะจะครบไหม
ค่ะใช่ อ่า
นะกังวลมากเกินไปให้เวลากับลูกมากเกินไปเราก็เฝ้าดูจนเกิดการอะไรคะวิตกจริตในทุกๆเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นกับลูก
อ่า ใช่
แม่คุณแม่ต้องลดนะคะถ้าคุณแม่ท่านไหนที่เป็นสิ่งมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่อย่างเช่นลูกเขามีอาการอย่างที่บอกว่าแลบลิ้นหรืออะไรนี่นะ
น้ำลายเป็นฟองผิดปกติหรือเปล่า
ใช่มากเกินไปไหมนะคะ
ใช่ค่ะหรือบางทีลูกแบบคือบางทีมันเยอะมันเยอะมากเลยจนตัวเราแบบยกตัวอย่างไม่ออกเพราะมันเยอะจริงๆใช่ค่ะแต่ว่าลองแบบปล่อยตาม
อืม อันเยอะเยอะจริงๆนะคะ
ลดความกังวลดูบ้างปล่อยวางดูบ้าง
สบายใช่สังเกตไปก่อนได้นะคะบางอย่างอาจจะไม่ต้องหาเหตุผลในทุกๆอย่างที่ลูกทำก็ได้
ใช่ ค่ะ อืม จริง
เนาะใช่หรือว่าไม่ต้องคิดเผื่อคิดแทนจนเกินไปลูกจะเหงาไหมลูกจะไปไหนนี่ใดหรือเปล่าเล่นกับคนนั้นคนนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาข้อ2กันนะคะ
อ่า นะคะ เชื่อในบรรทัดฐานหรือค่านิยมเช่นอ่านมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ยฉันต้องทำอย่างนี้นะมือถือต้อง
อ่า
ห้ามก่อน2 ขวบอย่าเด็ดขาดนะขนมของกิน
อ่าฮะ อ่าอ่า
อะไรนะลูกอมลูกกวาด
ตามป้อนใช่อะไรใดๆอ่าฮะ
ต้องไม่ให้ลูกกินเดี๋ยวฟันผุ เดี๋ยวเป็นโรคอ้วนน้ำหนักเกิน
อ่า
เยอะแยะไปหมดเลยอะ
อ่าใช่ค่ะ
นะคะนมแม่ต้องล้วนๆต้องให้ได้นะ6 เดือน
อืม
ไม่ได้รู้สึกผิดฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในกรอบทฤษฎีความรู้ที่รู้มาแล้วอยากไปอย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็น
อืมใช่ อืม
โอเคถ้า มันไม่ได้ไปถึงได้ง่ายๆในทุกเรื่องใช่ไหมคะใช่ไหมคะคุณกัน
ใช่ค่ะ
อาจารย์กำลังบอกว่าไม่อยากให้ตึงเกินไป
เนาะ มัน
ใช
จะให้ปรับให้
ตึงเกินไป
่
พอดีให้เหมาะสม
ใช่
ใช่หลายบ้านที่มา
กับบ้านเรา
ไม่อยากให้รู้สึกผิดเพราะส่วนใหญ่คุณแม่จะรู้สึกผิดนะ
รู้สึกผิดเยอะมากอาจารย์แต่มาที่แบบมาฉีดวัคซีนกับแอมอย่างเงี้ยบางทีก็คือมาแล้วถามว่ามีปัญหาเรื่องการเลี้ยงลูกไหมไม่มีลูกกินอิ่มนอนหลับดีคุณพ่อช่วยเลี้ยงลูกดีแต่หน้าคุณแม่หมองมากถามคุณแม่เป็นอะไรบอกว่าไม่มีน้ำนมให้ลูกกินค่ะรู้สึกผิดรู้สึกตัวเองเป็นแม่ที่แย่มากใช่
อืม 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 เออรู้สึกผิดเป็นแม่ที่ไม่ดีแม่ที่แย่
จะบอกว่าคุณแม่ค่ะหมอก็โตมากับนมผงค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดเด็กทุกคนโตได้แค่เรารู้ว่าอ่ะไม่กินนมแม่ใช่ไหมก็มีเปอร์เซ็นต์ว่าภูมิแพ้อาจจะเยอะกว่าอะไรพวกนี้หรือว่างานวิจัยใดๆคือเรารู้ว่าคือมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราแค่ยอมรับแล้วก็อ่ะยอมรับเอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดเฉยๆแต่ไม่ต้องเครียดจนเกินไปหมอก็เติบโตมากับภูมิแพ้
อืมจริง อืม จริง อืม ถูก ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะอ่ะข้อ3 ค่ะ
ข้อสามไม่มีเวลาให้ตัวเองอย่างเคสต่างๆที่เราได้คุยกันมาแล้วอันนั้นก็อยากให้จัดสรรนะคะจัดสรรเวลาที่เป็นของตัวเองบ้างวันละ 15 นาทีหรือ20
อืม ที่เรา ใช่ค่ะ อืม อืม
นาทีก็ยังดีให้มันเป็นเวลาของเราจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็พูดคุยกับคนใกล้ตัวหรือว่าใครก็ได้ที่รับฟังนะคะให้เขาแบบช่วยดูแลจริงๆคนรอบตัวเราก็พร้อมจะช่วยเหลือเนาะอาจารย์บางทีเราก็มีกัลยาณมิตรข้อ4นะคะ
อืม ใช่ ใช่เดี๋ยวคุณแม่ ขาดการสนับสนุนอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ว่าทำงานประจำทั้งคู่แล้วมันไม่ไหวจริงๆอ่ะโดยลักษณะงานที่ทำให้มันต้องหาคนช่วยละจะแก้ปัญหาอย่างไรอันเนี้ยจะต้อง
อ่า อืม
เพราะการสนับสนุนมันก็จะมีทั้งเวลาสิ่งของเงินทองเนาะคุณ
อ่
และกำลัง
หมอเนาะ
า
ใจ
กำลังใจก็ได้นะคะกำลังใจความรู้คำแนะนำอะไรได้หมดเลยนะคะ
กำลังใจสำคัญเหมือนกัน ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายที่คิดว่าหลายๆคนจะติดกับดักตัวเองตรงนี้นะคะคืออะไรคะอาจารย์
สุดท้าย แสวงหาความสมบูรณ์แบบมากเกินไปฉันต้องเป็นแม่ที่ดี
อืม
อ่านมาเยอะแยะมากมายนะคะมีลูกเดี๋ยวนี้เรามีลูกกันคนสองคนใช่ไหมคะคุณการ
อืม อืม ใช่ค่ะ
ใช่ครับมีลูกกันน้อย
เนาะ เราก็ต้องเลี้ยงให้ดีที่สุดคำว่าดีที่สุดเนี่ยมันคือตรงไหน
อ่าใช่
เนาะดีที่สุดถ้าคำว่าดีที่สุดตรงนั้นแล้วเราไปไม่ถึงเราลดลงเพดานมานิดนึง
งั้นไบเบิลนี่คงไม่ใช่ดีที่สุด
อืม
เนาะ
ครับ อาจจะให้เหมาะสมกับครอบครัวเรามากที่สุด
เหมาะสมกับบริบทครอบครัว
ใช่เอาจริงๆสารภาพบาปอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์ว่าเพื่อนหมอเด็กหลายคนที่มีลูกแล้วอะค่ะอาจารย์รู้ทฤษฎีจาก1 ถึง 100รู้ทุกข้อถามว่าทำได้ไหมทำได้แค่20ค่ะอาจารย์ <laughs> บางคนไม่ถึง 20ได้ซ้ำอาจารย์
<laughs> อ่าจริงๆจริงๆพอเอาเข้าจริง มันไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมคะคุณการเนาะไม่ง่ายเลย
ใช่ ทุกคนแบบแล้วคุณแม่ที่อ่านเยอะอะค่ะบางทีเราจะรู้สึกอยากทำแบบนั้นแบบนี้หมอเองยังทำไม่ได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะเพราะฉะนั้นหลายเรื่องปล่อยวางบ้างนะคะแค่รู้ว่าทำแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็คอย
ค่ะ ค่ะ
support สิ่งที่จะตามมาให้เฉยเนาะอาจารย์ชินตามป้อน
ค่ะ อืม
ดูจอบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องดูจอที่
ใช่
high quality อะไรพวกนี้เนาะอาจารย์ก็
เลือกเลือก
เลือกโปรแกรม
เลือกโปรแกรมที่ลูกดู
ใช่ค่ะอะไรหลายๆอย่างก็คือหาทางตรงกลางให้เจอระหว่างเราแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ